นี่ครับเราจะพาไปดูยายสาตัวเป็นๆว้าว
กด subscribe ให้น้องตุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่ว
น้องตุลจะพาไปทั่วที่ไหนครับ
ที่จะพาไปดูยายสาค่ะ
ยายสานะครับกำลังฮิตที่กระบี่นะ
ค่ะ
โอเค เราจะไปดูครับอ่าว่าจะสวยงามหรือว่าเป็นอย่างไหนที่เราเห็นนะเห็นใน เอ็ม วี เพลงยายสาอ่าเพลงที่ดัง
แล้วก็แอป TikTok ก็จะถ่ายยายสาดู
ดังๆอยู่ตอนนี้ <laughs> ใช่ไหมโอเคเราจะไปดูกันเลยพร้อมยัง
ใช่ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว let's go
โจ นะคะก็จะไปดูยายสากัน
เราจะไปดูยายสานะครับคือตรงนี้เป็นอ่าวนางนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนไปแล้วก็เราจะเลาะชายหาดไปนะ
ค่ะ อ้าว ลอกชายหาดแล้วก็เดิน
โอเค
เจอ
พบกัน see you นี่คืออ่าวนางตอนนี้นะตุนนะ
เปลี่ยนไปมาก
เซเซเว่นยังล้างเลยนะครับคือคือมันเงียบมากเลยนะตุนนะมือไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับสงสารมากเลย
พอมียายสาก็บางทีก็มี
สงสารผู้ประกอบการสงสารโอ้โหคือเมื่อก่อนตรงนี้คือทำเลทองนะครับทำเลแบบแลนด์มาร์กเลย
ใช่เขาจะมีคนมาเที่ยวเยอะก็เดินบ่อย
นัก นักท่องเที่ยวนะต่างชาติคือ
เยอะมาก
เยอะมากครับเรามาเดินนี่คือเราแปลกไปเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ดูสิครับโอ้โหสงสารมากครับ
ค่ะ
save อ่าวนางหน่อย
ปิดหลายร้านมากเลยตรงนี้ปิด
โอ้ขอเชิญนะเชิญอ่าใครได้เห็นคลิปนี้ก็มาดูนะไทยเที่ยวไทยนะมาเที่ยวอ่าวนางครับคนไทยมาเที่ยวคนหลังไม่มาเอาเราเที่ยวคนไทยก็ได้นะ
จ้ะ
อ่าโอ้โหยอมยอมยอมเลยครับยอมคือตอนนี้เออที่นี่เมื่อก่อนนี่คือ
มีคน
นักท่องเที่ยวแบบแน่นมากๆอ่า
เยอะ ไม่มีที่เดิน
อ่าเนี่ยครับเราจะเดินเลาะหาดนะครับเราไปจะไปถึงหาดแล้วก็
แล้วก็เดิน
เราจะเลี้ยวขวาไปตามหาด
ใช่
นะ
แล้วก็ไปเจอยายสา
โอเค <laughs> โอเค
เจ้า
เนี่ยครับเราไปถึงที่ขายตั๋วเรือนี่นะครับแล้วเราก็เลาะไป
ก็อยู่ตรงนี้ เห็นแล้ว อยู่ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้เดินไม่น่าจะไม่ไกลน่าจะได้
นี่ลงตรงนี้ได้ไหม โอ้อันตรายไหมเอาลงตรงนี้แหละลงบันไดดีกว่าตุนไปอ่า
พอดี
ครับผม
อีกแล้วอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
นะนี่ครับที่ว่าไอ้สกรของเรือนะครับที่ว่าใครจะไปเกาะนะ
ก็
ติดต่อเรือที่นี่ได้ราคาปกติเลยนะ
ใช่
อ่า
เกาะไก่
อ่าสี่เกาะ one day trip อ่ามา
แล้วก็ ร้านเรียแพก
นะครับผมมาติดต่อที่นี่ได้เลย นี่ครับนี่หาดอ่าวนางนะครับตอนนี้ มีแต่นักท่องเที่ยวไทยนะครับ เมื่อก่อน มีแต่ฝรั่ง เรามาเดินเราแปลกไปเลย
เอออันนี้แต่
นะ
ไทย
อ่า
เอาน้ำที่ว่าเขาออกข่าวว่าจะมี มีอะไรนะสาลายอาหาร อาบน้ำ
อ๋อนี่สาหร่ายยังยังไม่หายทีสาหร่ายดำๆนะ อ่ะ
ใช่อยู่นิดนึง
นี่ครับอ๋อค่อยๆลงนะครับชันหน่อย
ไปครับ
ค่อยๆลงค่อยๆลง ครับผมนี่คืออาหารอ่าวนางนะน้องตุนนะ
ได้
อ่า นี่ครับมีเรือนะครับ อ่ามีอ่าประติมากรรมอะไรน้องตุนอยู่ตรงนั้น ปลาใบ นะอ่า
จื้อไปหมดเลย
นี่ครับนี่สหกรณ์เรือนะครับที่ว่า ใครจะมานะตุนนะใครอยากเที่ยวเกาะนะมาตรงนี้เลย
ได้ มีหลายคันเลย
แล้วจะไปตรงไหนราคามันก็จะแตกต่างกัน เนี่ยเขาบอกว่าเดินเลาะไปเรื่อยๆคือเรามีเพื่อนร่วมทริปเยอะนะทุกคนนะดูดู
ตรงนู้น
หลายคนเลยครับโอ้ เอาไปดูยาสากัน ดูจะสวยขนาดไหน
จ้า
โอ้ <laughs> ว้าว <laughs> ว้าว
มีน้ำหนัก
ฮะ
ว่าเขียนว่ายายสา
นี่นะครับยายสา แสดงว่าเรามาใกล้ถึงแล้ว
ได้
<laughs> ค่อยๆฮะ
อืม
ขึ้นไปเลย ยายสา ครับ อืมทางนี้ทางนี้ ไป บรรยากาศเป็นไงบ้าง ฮะ
ธรรมชาติ
ได้ยินเสียง
แมลง
จิ้งหรีดเสียงอะไร เนี่ยวิววิวที่สวยมากนะตัวนะ
ใช่
โอ้โห
ครึ่งครึ่งหาดเป็นสาหร่ายครึ่งหาดเป็น
คือ เราไม่เคยมานะครับฝั่งนี้โอ้โหเรา Amazing มากๆเออสวยมากๆครับ
ใช่
โอ้ขอบคุณยายสาที่เราที่จะให้เรามาเจอที่สวยๆแบบนี้
น้ำ น้ำขึ้นเยอะมากเลย
ใช่ไหม
อ่า
โอ้โห
ตกปลาได้ไหมแบบนี้
ตรงนี้เลยน่าตกมากๆนะดูนะ
น้ำโดนลึก
เออที่เขาได้ปลากระพงกันบ่อยๆนะไหมตรงนี้
มีหินเยอะด้วย
โอ้โห น่าตีมากเลยครับ ตกหมึกแล้วตุนนะ
นะตกนะ
<laughs> เบ็ดแล้วก็อยู่หลังรถ
พอดี
<laughs> นี่ครับ
ตอนนี้
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ว้าว ยายสา ว้าว ว้าว เป็นไงบ้างตึง โอ้
วิ่ง
ยายสายายสา พร้อมหรือยังพร้อมจะเจอตัวตัวเป็นๆหรือยัง
ไม่เคยมา ไม่เคย
ฮะพร้อมจะเจอยายสาตัวจริงหรือยัง
อยากเห็น
อยากเห็นจะรออะไร ไปเลย
อยากเห็นตัวจริงว่ามันเหมือนคนจริงๆหรือเปล่า
นี่ครับคืออยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ตรงนี้แล้ว ยายสาอยู่ตรงนี้แล้ว เงอ
เหมือนคนนะนะ
ฮะ โอ้โห ไงบ้าง
เหมือนผี
โอ้ย ไปไปดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ โอ้โหสวยมากอะ <laughs> นี่ครับเราจะพาไปดูยายสาตัวเป็นๆว้าว
ออกมา
ตำนานรักยายสา โอ้โห
ผมก็คิดว่าน้ำปลอมนี่น้ำของจริง
เขา โอ้โห เขาให้เขาห้ามลงน้ำนะตุนนะเขาห้ามลงไปถ่ายใกล้ๆนู่น เราจะให้ดูมุมไหนดีอะ
ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเป็นกระจก
อ่ามาเห็นแล้วเป็นไงบ้างน้องตุน อธิบายหน่อย
มันดูน่ากลัว
ฮะ
เหมือน เหมือนผีเลย
ฮะ
เหมือนผี
เอาเชิญชวนหน่อยเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อย
เชิญชวนมาเที่ยวที่กระบี่อะมาดูยายสาไหมคะ
เราดูยายสานะครับอ่ายังเป็นตำนานอยู่ตรงนี้นะครับ
ได้
ใช่ไหม
ได้ บางทีก็มาตอนคืน
ถ้ามากลางคืนมันจะได้
ก็จะ
อ่าบรรยากาศมันน่าจะ
น่ากลัวหน่อย
<laughs>
ไม่เคยเห็นของจริง เป็นอย่างนี้
ฮะ
ตัวจริงเป็นอย่างนี้
รู้สึกยังไงถามจริงๆว่าเรามาเห็น ตัวจริงแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างเห็นของจริงเลยยายสาของจริง รู้สึกเหมือนจริงไหม
ไม่ <laughs> ไม่เหมือนคนจริงเลยค่ะ
ฮะ ไม่เหมือนเหรอ
ใช่
อืม
ถ้าว่าเป็นแบบดำๆนี่มันดูเหมือนของจริง
ครับผมเราถ่ายอย่างนี้เราจะเห็นเป็นเงานะครับเราจะไม่สามารถ นะไฟมันไม่สว่างมันไม่ว่า
อ้าว
อันนี้ข้างหน้าได้นะ <laughs> แสงมีแต่ทางด้านนี้พวกเขาจะอ่าเขาจะเขาสร้างตัวนี้มาหักแสงให้เข้าไปหายายสา อ่าเขาคือเนี่ยเขาเป็นศิลปะที่เขา เออนะ
เชื้อผักแบบแบบ
<laughs> โอ้ ในอย่างน้อยเราก็มาเห็นนะวิวนะ แต่ว่าเราเดินมาก็โอเคเยอะ
จ้า
อ่า
มีลูกปั้น
<laughs>
นะคะให้พาชม
รอบๆนะรอบๆยายสานะ
ค่ะ
ครับยายสาขอให้อ่าสามีกลับมาไวๆ
ค่ะ
<laughs> อ่าโอเค ไป ว้าว
เราเห็นใหญ่ใช่
<laughs>
เรา
โอ้ตรงนี้ก็วิวสวยนะตุนนะ โอ้สวยมากๆครับ
ใช่ มันเป็นเด็กๆสะท้อน
อ่าครับ
สูงมากเลย
เออ
ตัวเอง
สวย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  นะ
มันน่าสวยหรือว่า
ว้า วิวก็สวยสวยมากนะ เอ้ยเดี๋ยวเราโอเคนะเราเดี๋ยวเราจะเดินออกไปนะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูนะ
ใช่
โอเคยายสาเราพามาชมแล้วนะ ไป คือบรรยากาศแบบ โอ้บรรยากาศได้มันได้นะตุนนะ
ธรรมชาติ อยากเห็นนกเงือก
อืม โอ้ เขาเขามีมีมวยให้ดูด้วยครับ <laughs> น้องตุนฮะคุ้มไหมฮะ <laughs> ครับผมนี่คือหาดอ่าวนางนะครับหาดอ่าวนาง ถือว่าสวยระดับโลกนะตุนนะ อ่าครับมัน มันสวยไม่มีที่ติจริงๆนะพัก
ใช่เกาะนู้นมี
เราพัก พักไอเขาเรียกอะไร ทรัพยากรนะเขาคือคน
ก็มีชาวต่างชาติที่มานี่คือ
เห็นเห็นน้อยไหมตุนนะเราปกติเข้ามา
น้อย แบบเยอะ
อ่าที่อ่าวนางนี่คือแบบเยอะมาก
ใช่
ใช่ไหมชาวต่างชาติเยอะมากว่าวันนี้
มีแค่
สามคน
ได้
นี่ครับขอเชิญนะครับมาเที่ยวไทยนะตุนนะมาเที่ยวไทยครับมาอ่าวนางอย่าลืมแวะมาดูในยายสานะครับแบบ
ค่ะ ค่ะ
วิวสวยมากๆนะ
ไม่
บรรยากาศดีนะ
แล้วก็อาจจะมาเกาะ ทะเลแหวกก็ได้เกาะไก่
ซีเกาะอ่าครับผม
ได้
ตอนนี้กระบี่มีแลนด์มาร์คใหม่อ่าที่ เกาะห้องนะสามร้อยหกสิบองศานะเรายังไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เกาะห้องมีอะไรอ่ะ
นะจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา
เหรอ
อ่า
อืมอยากไป ปิดคลิปนะคะที่ยายสาค่ะ
ครับผมปิดทริปยายสานะครับเราที่พา พามาดูนะน้องตุนนะ ก็ ฝากด้วยนะเรื่องการท่องเที่ยวเนาะไทยเที่ยวไทยครับผมใครมาอ่าวนางช่วยแวะมาหา
ค่ะ ยายสา
ยายสาด้วยโอเค ฝากฝากไอ้ผู้สนับสนุนรายการของเราหน่อยสิ
น้ำผลไม้ปากคุณตั้มเลยลูกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มครับอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ตอนนี้เรามีเสื้อขายแล้วด้วยเสื้ออะไร เสื้อตุลย์พาทั่วครับขายยังไงน้องตุล
คุณบา ขายตัวละสามร้อยบาททุกไซส์ทุกขนาด
โอเคสามร้อยบาทครับอุดหนุนน้องตุลนะ
ค่ะ
อ่าครับผมคอนเทนต์นะ เพื่อได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆโอเคพบกันใหม่ อี พี หน้า
ซียู
อี พี ดี See you
ซียู ตอนนี้แซ่ตุลย์พาทั่วขายแล้วค่ะตัวละสามร้อยบาททุกขนาดไซส์ค่ะ
ครับผมอุดหนุนกันได้เลย
สวัสดีค่ะนี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะอร่อยทุกน้ำเลยค่ะขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ